สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ ผมแอดนิวบ๊ะบ๊ะ ต่อดังไกลถึงจีนอีกแล้วครับสำหรับนางเอกพันล้านครับใหม่ดาวิกาครับที่คราวที่แล้วครับก็ได้ไปออกรายการจีน Like the Wind สองพันยี่สิบสี่ มาครับซึ่งพวกคุณรู้ไหมครับว่าใหม่ดาวิกาครับไม่ใช่แค่สาวไทยที่สวยสุดๆครับแต่ก็ยังมีความสามารถทางด้านการแสดงที่สะกดคนดูได้ทุกสายตาครับและเมื่อใหม่ครับได้มาจับมือกับวงการบันเทิงจีนครับนี่แหละครับที่ทำให้แฟนๆครับต้องตกใจและตื่นเต้นไปตามๆกันครับใครจะคิดครับว่าใหม่ดาวิกาโฮเน่จากไม่อยู่และพราวครับที่เราคุ้นเคยกันดีในวงการบันเทิงไทยครับจะมามีบทบาทในซีรีส์จีนด้วยครับซึ่งใหม่ครับได้เข้าร่วมซีรีส์จีนฟอร์มยักษ์อย่าง Rebirth ชูเฉียวจอมใจใจชนสองครับที่เป็นภาคต่อของซีรีส์ยอดฮิตที่ดังไปทั่วเอเชียเลยครับและก็อาจจะดังไปทั่วโลกในอนาคตด้วยนะครับจะว่าไปแล้วครับการที่เธอไปแสดงซีรีส์จีนก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับเพราะว่าใหม่ดาวิกามีทั้งความสามารถในการแสดงที่ไม่แพ้ใครครับแล้วก็ยังมีเสน่ห์ที่ทำให้ทุกคนตกหลุมรักในแบบของเธอครับแถมยังพูดจีนได้เก่งอีกด้วยนะครับก็เล่าถึงซีรีส์จีน Rebirth จูเฉียวจอมใจใจชนสองครับซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่มาแรงสุดๆจากประเทศจีนครับแถมยังเป็นภาคต่อของซีรีส์ที่ทำให้แฟนๆติดตามกันอย่างแน่นหนาในตอนแรกๆครับแน่นอนครับว่าในตอนนี้ก็จะไม่พลาดครับก็ต้องมีการติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับซีรีส์เรื่องนี้ครับก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้การหลอกลวงและการเปิดเผยความลับของผู้คนในวงการอาชญากรรมครับท่ามกลางฉากหลังที่อลังการครับใหม่ครับได้เผยภาพและคลิปเบื้องหลังในลุคสาวชนเผ่าทะเลทรายที่ดูสง่างามสุดๆครับด้วยคอนเซปต์สุดอลังการครับพร้อมกับทั้งชุด costume ที่สวยงามครับดูท่าจะเข้ากับยุคสมัยโบราณของจีนได้แบบไม่มีสะดุดแถมยังมาในลุคที่เธอไม่เคยเล่นในประเทศไทยมาก่อนอีกด้วยครับเพราะฉะนั้นครับบอกเลยครับว่าใครที่คิดว่าใหม่ดาวิกาจะเหมือนในซีรีส์ไทยทุกครั้งครับก็ต้องคิดใหม่ครับตอนนี้คือบทบาทที่เธอเปลี่ยนไปเลยครับไม่เพียงแต่การที่ใหม่ครับเล่นซีรีส์จีนนี้จะทำให้เธอได้ทำงานกับนักแสดงจีนดังๆนะครับแต่ก็ยังเปิดโอกาสให้เราได้เห็นการร่วมงานของคนไทยและคนจีนครับที่มีประสิทธิภาพและก็ความเชี่ยวชาญทั้งในแง่ของการผลิตและก็การแสดงด้วยกันครับบอกเลยครับว่าเป็นโอกาสที่ไม่ธรรมดาสำหรับวงการบันเทิงไทยและจีนครับใครที่เป็นแฟนคลับของใหม่ดาวิกาและอยากเห็นเธอในบทบาทใหม่ๆซีรีส์เรื่องนี้ครับก็ทำให้ทุกคนต้องรอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อครับเราไม่ใช่แค่การแสดงเรื่องราวสุดมันเท่านั้นครับแต่ก็ยังได้เห็นใหม่ดาวิกาในสไตล์ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยครับก็เราดูกันครับว่าใหม่ดาวิกาจะเล่นในบทบาทอะไรครับแล้วก็มีสิ่งออกมาเยอะแค่ไหนแล้วก็มีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องมากแค่ไหนครับเอาละครับก็ไปฟังคอมเมนต์ชาวจีนกันครับว่าจะว่าอย่างไรต่อใหม่ดาวิกาที่แสดงซีรีส์จีน Rebirth ครับแต่ก่อนอื่นครับ
ยืดคอกลม oversize สไตล์มินิมอล มีหลากสีให้เลือกสรรชายแท้ใส่ได้ชายเทียมก็ใส่ดี ชายในใส่คือยอดชาย ราคาเพียงชุดละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้น สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยจ้า
มากันที่ความคิดเห็นอันแรกครับ กล่าวว่านึกว่าเป็นเทียนลี่ แต่พอดูดีๆกลับกลายเป็นดาราสาวไทย สวยไปมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ พวกเราจะรอชมใหม่พร้อมกันไหม ถึงเวลาที่จะสนับสนุนให้สาวใหม่ไปไกลถึงซีรีส์จีนระดับโลกกันแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันก็สงสัยอยู่ว่าทำไมมันถึงดูคุ้นเคยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ หน้าตาเหมือนหมอดูเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ เมื่อผมดูตัวอย่างหนังเมื่อช่วงบ่าย ผมก็ต้องตกตะลึงกับความงดงามของฉากเพียงไม่กี่ฉากนั้น ตอนแรกฉันสงสัยว่าทำไมเธอถึงมีหน้าตาเหมือนน้องใหม่ น้องสาวคนสวยของประเทศไทยมาก กลายเป็นว่าก็คือเธอนั่นเอง คอมเมนต์ต่อไปครับ ทำไมมันถึงเหมือนเสื้อผ้าบ้านเราขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาให้คำตอบนะครับว่า มันเป็นเครื่องแต่งกายของบ้านเรา แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับอีกนะครับว่า เป็นละครย้อนยุคภายในประเทศจีน ใหม่ไปแสดงรับเชิญ ก็มีคอมเมนต์ตอบกลับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายอีกนะครับว่า เป็นซีรีส์ทีวีจาก China Entertainment คอมเมนต์ต่อมาครับ เธอเล่นเป็นคนประเทศไหนคะ มีการพากย์เป็นภาษาไทยไหม แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับว่า นี่น่าจะเป็นชุดประจำชาติ หากคุณถามว่าตัวละครที่เธอเล่นมาจากประเทศไหน แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับอีกนะครับว่า มีพากย์เสียง แล้วก็บทบาทที่เธอเล่น ยังเหมือนกับชนเผ่ากลุ่มน้อยอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเดาว่าเธอเล่นเป็นแม่ของหลี่เซอร์ ใบหน้าแบบนี้ดูน่าเชื่อถือ คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่เป็นเรื่องจริงหรือ เอ ไอ แม่งดูไม่น่าเชื่อขนาดนั้นเลยครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับอีกนะครับว่า จริงๆแล้วเธอเป็นแขกรับเชิญในเรื่อง Rebirth คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเกือบจะแคปหน้าจอแล้วบอกว่าเธอหน้าเหมือนใหม่มาก คอมเมนต์ต่อไปครับ แว็บแรกเธอดูเหมือนเหยาเฉิน คอมเมนต์ต่อไปครับ นักแสดงของละครเรื่องนี้ที่เปิดเผยมาจนถึงตอนนี้ทำให้ความคาดหวังของฉันสูงขึ้น และคอมเมนต์สุดท้ายครับ ปรากฏว่าเธอเป็นคนไทย เธอปรากฏตัวในตัวอย่างและผู้คนต่างก็พูดว่าคนนี้ใครกัน ไม่เคยเห็นปรากฏตัวในวงการบันเทิงภายในประเทศมาก่อนเลย ก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์คนจีนต่อใหม่ดาวิกาที่ได้มาแสดงซีรีส์จีนเรื่อง Rebirth นะครับถ้ามีเรื่องราวไวรัลเกี่ยวกับประเทศไทยอีกแอดก็จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกันครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมินนิวบ๊ะบ๊ะต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ